เอ้ยเอาว่ะมีมีผู้โดยสารนะเนี่ย ตอนนี้ช่วยหน่อยช่วยช่วยนิดนึงช่วย
ใครจะเล่นก็เข้ามาได้เลยนะครับ
ช่วยนิดนึงช่วยกูนิดนึงช่วยกูนิดนึงช่วยกูนิดนึง ไอ้ไอ้ช่วยกูนิดนึง
เฮ้ยเอาเอา
เออว่ะคนคนเริ่มเยอะขึ้น
ไอ้เหี้ยเรือเหี้ยเนี่ย
คนเริ่ม คนเริ่มเยอะขึ้นแล้วคนเริ่มเยอะขึ้นแล้วโอเคเอ้ยแล้วใครแม่งลงไปกระเด้าเรือแล้วน่ะ
เรา
น้องคุกกระจานแดงกระเด้าเรือแล้ว
ไอ้บอลไอ้กอนมึงดูดิ
เฮ้ยมึงไปไหนกันเนี่ยไอ้กอทำอะไร ไอ้กอทำอะไรไอ้กูกูไปกับน้องคนนี้ละ
ดูแล้วไปมือกูยาวจังนะ
เฮ้ยเอาเอ้ยน้องพี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ ทำไมเรือมันคว่ำวะไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พายซ้ายน้องพายขวา แม่งเริ่มมั่วแล้ว
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว
แม่งเริ่มมั่วแล้ว แม่งเริ่มมั่วแล้วไอ้ก้อนกูไปแล้วเพื่อนเอ้ยเอาว่ะสองสองคนนี้แม่งสองคนนี้แม่งดีว่ะ
เฮ้ยกู checkpoint แล้วกู checkpoint แล้วนะกู checkpoint แล้วนะไอ้สัส
ไอ้ควายกูจะถึงแล้วเหมือนกันอะ กูเกือบแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว กูถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้วใครอยู่ข้างหลังกูไม่สนกูไปแล้วใครอยู่ข้างหลังไม่สน ไอ้ไหนลงไปไอ้ไหนบังไอ้เหี้ย
กูกูรู้ไหมยังมึงดูมึงดูมือกูดิอ่ะมึงดูมือกู
ไอ้ไหนออกไปบังชิบหายเลย
เอ้ยมึงอย่ามาหยัดกูดิ
มึงอย่าเบียดกูกูพยายามเต็มที่แล้วโอ้ยโอ้โหเร็วเร็วเมาเมากูลากสุดชีวิตแล้ว
อ่าใช้สมาธิอะ
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้น
คอยคอยคอย
ขึ้นแบบไหนทะแยงขึ้นแบบไหนทะแยงเออสวยกูนั่งกับน้องคนนี้คือแบบชีวิตสบายแล้วชีวิตกูโล่งแล้ว
ไอ้ต่อไอ้ต่อ
ชีวิตกูเออโอ้โหแม่งแม่งเหมือนจะตกลงกันด้วย
เหนื่อยยิบหาย
มึงมึงทำตัวเองให้เหนื่อยมึงอย่าทำให้เหนื่อยดิมึงทำให้ตัวเองให้มันชีวิตมันง่ายดิ
โอ้โห จิตมันง่ายเฮียแต่จริงมันง่ายคงไม่ได้เกมเฮียนี่หรอก ไอ้สัส
กูมาแล้วกูมาแล้วสอง checkpoint แล้วมึงทำได้หรือเปล่า มึงทำเอ้ยเอ้ยน้อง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 
โอ้โห
ไอ้ก้อนย้ายย้ายมาช่วยจานแดงนี่จานแดงเอ้ยจานแดงเออจานแดงจานแดงโคตรเหงาเลยเนี่ย
มึงทำมาเหี้ย
ไอ้ก้อนวันนี้มาช่วยจานแดงดิ
เอาน้องน้องน้อง
มันนั่งมันนั่งได้ตั้งหลายคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยน้อง โอ้โหเรือกู ไอ้เรือกูพายกลับได้เลยบอลกูดี
อ๋อเรืออยู่ข้างล่างเหรอ อันนี้ไหน โอเคเอ้ยเก่งว่ะเอาว่ะทำงานกันสองคนมันก็ทำได้ว่ะเอ้ยและนี่
โอรออินเวอร์เตอร์
อันนี้กูต้องทำอะไรเนี่ย เอ้ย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 ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย กูพายกลับก่อนเลยไม่น่าใช่นะเมื่อกี้ เอ้ยเร็ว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 โอเคโอเคทางเนี้ยถูกแล้วถูกแล้วอ่ะอีกนิดนึงเออดีเออดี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 นะดีนะ อ่าสวยเอ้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 ยอ้าวอ้าวเฮ้ยน้องขี้โกงอะน้องทำได้ไงอะ ไอ้ เอ้ย น้องทำได้ไงวะตอนนี้ว่างๆอย่าลืมไปติดตามใน YouTube ของผมนะผมมีช่อง YouTube อยู่นะไปกดติดตามได้ครับผมนะ
ไอ้ก้อนกูเห็นมึงแล้วใช่ก่อนนะวะ
ไอ้ไอ้น้องคนนี้ใช้สูตรโกงอีกแล้วว่ามาได้ไงวะเนี่ย กูพายตั้งนานน้องคนนี้แม่งลัดเส้นตรงเลยเอ้ยเลี้ยว ไอ้เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกเบรกแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตีกันตายห่าไปกลับไปกลับ สวยเอาพายด้านนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยผิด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 ทางผิดทางทางนี้ไอ้ เฮ้ยโอ้โหเกือบไอ้เหี้ย
กูมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยใครล่วงมากูเห็นอยู่เอ้ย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 ทำไมไม่พลาดล่ะพายทางทางไหนทางไหนเนี่ย โอเค อ่ะ
มึงต้องรีตัวละครแล้วดูลง
กูจะทะเลาะกับไม้พายแล้วกูจะทะเลาะกับไม้พายแล้วเหี้ยกูต้องไปทางไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูคัดขวามึงคัดซ้ายนะไอ้ก่อนโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ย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 ไอ้ทำไมมันถึงล่วงวะ มามาดิ มึงมันก็ โอ้โหไอ้ก่อนเป็นนี่ มึงมึงมึงลองแบบพยายาม
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้อย่าพึ่งใจเย็น เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงโอ้ยเดี๋ยวล่วงเอาเรือความอะไร
ไม่ล่วงไม่ล่วง ไปไปต่อได้ไปต่อได้
เอาไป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 
เอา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 ไปได้โอเคโอเคไปได้
เฮ้ยแปลกๆแล้วตรงนี้แปลกๆแล้วโอเค
โอ้โหเร็วเร็วเร็วโอ้โหเร็วมากเร็วมากโอ้โหเร็วมากไม่เคยเร็วขนาดนี้เออแต่ตอนนี้ค่อยๆตอนนี้เฮ้ยฟังก่อนทุกคนฟังเฮ้ยไอ้เหี้ยห้าคนเลยแล้วจะพายกันยังไง ซ้าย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  ขวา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 อุ้ย
ขวาหนักเลยขวาหนักเลยขวาหนักเลย
เฮ้ยอย่าหนักเกิน
ขวาอยู่ขวาอยู่
ขวาขวาหนักหนักหนักขวาหนักโอเค
เอาขวาโอเคขวาหนักขวาหนักนิดนึงซ้ายซ้าย
ขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยขวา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 เริ่มรั่วขวารั่วขวารั่วเออ
ขวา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  โอเคซ้ายโอเคเดี๋ยวตามจังหวะ
ขวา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 พัดไปขวาพัดไป
เอาขวา ขวาก่อนขวาก่อน โอเคเออโอ้โหเฉียดไอ้เชี่ยท่องจังหวะไงไอ้ไหนไอ้ไหนเปิดจังหวะดิไอ้ไหนเปิดจังหวะดิ
ขวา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 
ขวาขวาขวา
โอเคขวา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 
ขวารัวรัวขวารัวรัว
ขวารัวขวารัว
โอเค ซ้ายซ้ายซ้ายตรงตรงตรง
ซ้าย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 เอาตรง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 
ตรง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 โอเคตรงตรง
พอบอกตรงปุ๊บแล้วทุกคนก็ไม่รู้ต้องพายยังไงไอ้เหี้ย
ไม่ตรงก็คือตามตำแหน่งตัวเองไง
โอ้ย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 หรือเบี้ยวขวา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 
โอ้โหขวาขวา
เฮ้ยนั่งตำแหน่งเดิมเดี๋ยวงงกูนั่งนี่เลย กูนั่งตรงนี้เลยโอ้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 ย
เอาโอ้โอ้ เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยตรงนี้ต้องขึ้นข้างบนตรงนี้ต้องขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนยังไงขึ้นข้างบนยังไงสิยังไงสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค มันขึ้นแล้วนี่ไงขวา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 
อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ขวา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 ซ้าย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 หนักหนักซ้ายหนักหนัก
ขวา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 
ขวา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 
โอ้โห
ไอ้เอา เฮ้ยไปได้ไปได้อยู่ไปได้อยู่ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ถอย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 
ถอยหลัง
กูตรงไหนเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูจะไหนนะแต่พายก่อนพายก่อน เอาตามความรู้สึกตามความรู้สึกกู
เออไปไปไป
ตามความรู้สึกไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆแล้วแบบ
นี่อ่าเนี่ยดีดีดีแล้วปัดขวาปัดขวาปัดขวาอย่าอย่าอย่าปัดเยอะนิดเดียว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 อู้
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้กูถอยแล้วกูถอยแล้ว
ถอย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 
เออเออเออนิดนึงนิดนึงอ่ะขวาขวาขวาเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยังไงยังไงเอาปาดแม่ง
โอเคโอเค ขวา
จิตวิทยาจิตวิทยาของของใคร
ขวาขวาขวา
ยีสังคมจี
เออจิตวิทยาสังคม
ขวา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 
จิตวิทยาสังคม ไอ้ก่อนมาไอ้ก่อนขึ้นมา
พาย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 
ไอ้ก่อนขึ้นมา
พายพายไปรับพายไปรับ
ไอ้ก่อนไอ้ก่อนขึ้นมาเอาเหี้ยเลยเหยียบหัวไอ้ก่อนไปแล้ว ไอ้ก่อนขึ้นมาสวยเพื่อน
เออไอ้ก่อนนั่งนี้
โอเคโอเคแบ่งแบ่งเอ้ยไอ้ก่อน โอเคโอเคเนี่ยแหละยังดีอยู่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 ตรงนี้ยังดีอยู่
เพิ่มมาเพิ่มมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกแปลก
ขวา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 รัวๆขวาขวาทางขวาทางขวาทางขวาทำงานหน่อยทางขวา ทางขวาไอ้ใครชนใครชน
เฮ้ยเอ้ยไอ้คน
ใครชนโอเคพอแล้วพอแล้ว
ไปไปเฮ้ย
เอ้ย ทำงานทำงานฝั่งตัวเองอย่ามาแย่งฝั่งกูอย่ามาแย่งฝั่งกู
ไปแล้ว
ทำงานฝั่งตัวเอง ทำงานฝั่งตัวเองอย่ามั่วอย่ามั่วหลุม อย่ามั่วหลุม
เฮ้ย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 อยา
เออ
เอ้ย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 
อยา
เอ้ยเอายังรอดเฉย
เอา เอา
เอาล่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองพายเองนะเดี๋ยวพี่ลองพายเองทุกคนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวพี่ลองพายเองมาลองดูซิถ้าเกิดว่าพายคนเดียวจะเป็นยังไง
มันมันมันช้าเว้ย
เอ้ยมัน
แบบมันจะคุมยากอ่ะพวกกูลองแล้ว
มันช้าแต่มันอาจจะแบบแม่นนะ
ไม่มันคุมยากไง
มันอาจจะแม่นก็ได้นะว่าจะทำได้นะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยพายคนเดียวก็ไม่แย่นะเฮ้ยเอาว่ะมีมีผู้โดยสารนะเนี่ย ตอนนี้ช่วยหน่อยช่วยช่วยนิดนึงช่วย ช่วยนิดนึงช่วยกูนิดนึงช่วยกูนิดนึงช่วยกูนิดนึง ไอ้ไอ้ช่วยกูนิดนึง
เฮ้ยเอาเอาไป
ช่วยกูก่อน
โอเค
เฮ้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
ขวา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 
ต่ออยู่
เออเออตัวใคร
ขวา
ไอ้
ตัวมันกูไปแล้วตัวใครตัวมันโอ้ยพอพอเบรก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 ก่อนเบรกก่อนคุยกันค่อยๆโอ้ยตรงนี้มันทางสไลด์ทางสไลด์
โอ้ยชะลอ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 
เอ้ยชะลอชะลอทุกคนทุกคนจุ่มพายจุ่มพายจุ่มพายลงน้ำจุ่มพายลงน้ำแต่จุ่มแบบ
จุ่มพายซ้าย
จุ่มแบบเออเออจุ่มอ้ายไอ้ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยเบรกก่อนโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จุ่มพายขวา
ไอ้
ไอ้
ยังไงดีวะยังไงดีวะ
นี่ทางยิงยิงทางซ้ายทางซ้ายโอเค
เอาได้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 โอเค
เสมอเสมอไปค่อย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 
ค่อยค่อยค่อยเฮ้ยค่อยค่อยพายไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพายเยอะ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 
เออค่อยค่อยค่อยทุกคนค่อยๆเราเราจะได้เราจะได้กะจังหวะชีวิตถูกนะเราเราไม่รีบอยู่แล้วเราไม่รีบอยู่แล้วชีวิตชีวิตเรามันง่ายชีวิตเรามันง่าย
โอเค
ชีวิตเราง่าย
เอ้ย
เออโอ้โหเช็คพอยเช็คพอยเอ
กูลงแล้วไอ้เหี้ยเอ้า
อ สักทีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงด้วยลงด้วยลง
ไอ้ไหนลงไปไหนเนาะ
ลงเดียว หนูก็มีเหลือไอ้สัส
ไม่เลี้ยวโอ้โหเฮ้ยมันเริ่มมีเพลงว่ะมันเริ่มมีเพลงว่ะ
เบรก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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบรก
เดี๋ยวถอยก่อน
เบรกเบรก
เบรกก่อนเบรกก่อนไอ้ไอ้อะไรเนี่ยอะไร
ถอยก่อน เบรกเบรกเหี้ยอะไรเบรกเหี้ยอะไร
เออรอรอรอก่อนรอก่อนอัน
ไม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอรอให้น้ำมันไหลก่อนรอให้
นี้อันนี้ต้องพาย
เฮ้ย
น้ำ
เอ้ยหันหันเรือให้ตรงหันเรือให้ตรงหันเรือให้ตรงก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นได้เฉยเลยเอาไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
เอาเอา ได้ไงเนี่ย เอาเอา
เบา
เอาไอ้เหี้ยงง
ไอ้เหี้ย มาได้ไงวะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะทุกคนรู้ทุกคนรู้เอาไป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 
แบบไอ้เหี้ยนี่แบบไอ้เหี้ยนี่เหนื่อยวะ
ตีซ้ายตีซ้าย
ซ้าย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 
ตีซ้ายเอาล่ะทุกคนค่อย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 คุยค่อยค่อยคุยกัน
หักซ้าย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 
ค่อย โอเคโอเค
ซ้าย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 
ซ้ายซ้ายกูซ้ายแล้วกูซ้ายแล้วทีทีละเล็กทีละน้อย
โอ้โ
เฮ้ยน้ำแรงนะน้ำ
โอ้โห
ห
เชี่ยวนะน้ำเชี่ยวนะ
น้ำแรงเชี่ยวเลยอะตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาไว้พายจุ่มนะ
โอเคมาพายจุ่มเอามาพายจุ่มมาพายจุ่มมาพายจุ่มน่าจะชะลอได้อยู่
ไม้พายจุ่ม เอาเอาฝั่งฝั่งฝั่งเดียวกันฝั่งไหนฝั่งนั้นเลยแล้วให้ให้กรเป็นหางเสือดีกว่า
ชะลอชะลอ โอเคไอ้กอนไปทางเสือไอ้กอนไอ้กอนพายไปเออสวยสวยเฮ้ยเอามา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 ค่อยค่อยค่อยเฮ้ยดีอยู่นะดี
เอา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 
เอ้
อยู่นะ
ยมีตรงดีอยู่ตรงดีอยู่
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนจมน้ำมีคนจมน้ำช่วยได้ป่ะไอ้เหี้ยเนี่ยเอาพายเอาพายจุ่มแม่งนี่
เอาไม่เอาไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ไหนไหน
เอาพาชี้แม่งเอา
เฮ้ยไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนมึงโดดไปทำเหี้ย
เฮ้ยไอ้ไหนหยุดไม่ได้กูหยุดไม่ได้
พายพายไปก่อนไปลอยไหนลอยไหนเอ้ยเอาไว้เฮ้ย
โอเคเอาเอา
รอไอ้ไหนไอ้ไหนมาไอ้เหี้ยนี่ก็สนอยากไปช่วยเขาอีก
เอ้ยกูยังไม่ได้กูยังไม่ไปนะ
ขึ้น จิบหายแล้วตำแหน่งหายไปคนนึง เอ้ยไปได้เอ้ยตรงนี้ทำได้เอาว่ะเอาเอาตรงนี้ผ่านก่อนเอาตรงนี้ผ่านก่อนตรงนี้ผ่านก่อน เฮ้ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีทางช่วยตรงนี้มีทางช่วยเออพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยหัวกับด้านเละเทะไปได้หมดแล้วดีโอเคโอเคเดี๋ยวรอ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 พี่นายก่อนรอพี่นายก่อนอันนี้อันนี้คือเรา
ตรงนี้ ตรงนี้ท่อ
checkpoint ยังไว้ก่อน
นี่ไงสปาเกตตี้ดินเนอร์ด้านขวา
ตอนนี้เหลือเหลือสหายสามคนนะ เหลือสหายสามคนไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไหนก็มาเราเราไปไม่ถึงไหนหรอกเชื่อกู
จริงก็จริง
มึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
ไปไม่ถึงไหนแล้ว ตรงนี้ตรงนี้มันขึ้นได้ง่ายอยู่เว้ยเหมือนแบบมันมันบังคับขึ้นอะดูดิเห็นปะเห็นปะเราพายนิดเดียวมันขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราไม่ต้องพายเราปล่อยไหล
เออเออเราปล่อยไหลขึ้นมาก็ได้แล้วเนี่ยอ่ามามามาเชื่อใจกันละกันเชื่อใจกันละกัน
เอ้า
พายตรงนี้
โอ้ตรงนี้ไปลุกขึ้นเลย ขวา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 
<laughs> โอ้ยขวาขวาขวานิดนึงก็ดีนะขวานิดนึงก็ดีนะ พอแล้วพอแล้วซ้าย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 โอ้โหขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย
แรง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 
เออแรงแรงโอ้ยแรงแรงมากเลยโอ้โห ทำไมมาถึงเบี้ยวลงทางนี้วะไอ้สัตว์
กูอยู่กับ Roblox Shop เนี่ย
มึงถึงถึงน้ำเชี่ยวยังถึงน้ำเชี่ยวหรือยัง
กูน้ำเชี่ยวหลายรอบแล้วจนกูน้ำแตกหลายรอบแล้วแตกตายเนี่ย
น้ำเชี่ยวแตกเลยอะโอเค
เออน้ำเชี่ยวจนแตกอ่ะ
แต่ตอนนี้เราตอนนี้เราค่อยๆตรงนี้ค่อยๆตรงนี้ปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยไหลหรือเปล่า
อะไรอะไรอะไร มันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นเอาพายพายพายนิดนึงพายนิดนึงเอาพายนิดนึงช่วยกันไอ้ก้อนไอ้ก้อนพายหน่อย โอเคดีดีเออนั่นแหละดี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 
ตายเลย
เออ ซ้ายซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าไอ้เหี้ยขวาพูดผิด
ไม่
โอ้ยเออเออไอ้ก้อนไอ้ก้อนหัวเกี่ยวไว้
เฮ้ย
เสีย
เฮ้ย
เรื่องเราต้องคุยกันดีๆนะ
เอาเอาโตก็ตึงกระจานเด้งขึ้นมา
เฮ้ย เว้ยเขาผ่านแล้วไอ้เหี้ยอ้าว
เฮ้ย ผ่านแล้วดิสวยเลยเพื่อนมาไปแล้ว
เราจะไปได้ไหมซิล
บู
มาไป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 ไอ้ให้ให้นายอยู่ลำน้ำก็ได้ให้ให้นายช่วยไป
ไป เออ
ตรงนี้หลายคนละเออเนี่ยไปไป
โอ้โหขึ้นเฮ้ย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 กูรถเรือคว่ำไปบอส
เออคว่ำไปเลยเฮีย
ตรงคลื่นอ่ะ
คว่ำไปเลยไม่ใช่เรือกูก็พอ
เราความ ความมันปกติแล้วอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เรือกูก็พอเอ้ยเรือ
ถอย
นี่
กูก็คว่ำ
กันถอยกัน
แล้ว
ไอ้เฮีย
ไอ้มันเด้งว่า
เอ้ย
ถอย
เอาขึ้นมาเฉยๆเลยแต่ขึ้นได้แบบคว่ำๆไอ้สัตว์ช่วยกันพายหน่อยช่วยกันพายหน่อยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้กอนเรือคว่ำแล้วแม่งดีว่ะเรือคว่ำแล้วแม่งขึ้นได้เองเลยว่ะ
เออเรื่องความมันแบบยกย้ายอะยก
เฮ้ย เฮ้ยดูดิโอ้โหเรือคว่ำโคตรโกง
ถอยกันถอยกัน ไปครับไป
เฮ้ยเอาว่ะ
ยาวๆครับ
เฮ้ยเอาไอ้นั่นก็คว่ำเหมือนกันนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ย
กูเพิ่งเห็นเรือเรือคว่ำแม่ง the best ว่ะเรือคว่ำแม่งดีว่ะไอ้ไหนไอ้ไหนล่วงยังอย่าล่วงนะ
ยัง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 พยายาม
ดีเพื่อน
เดี๋ยว
อยู่พยายาม
ดีเพื่อนดีเพื่อน
เดี๋ยว
ประคองอยู่
ดีดีเพื่อนดีเพื่อนเอ้ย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 กูกูไม่ลุ้นว่ะเอ้ยเรือจะชนกันแล้ว
อะไร เฮ้ยมึงอย่าเบียดกูดิมึงอย่าเบียดกู
กูไม่ได้ตั้งใจเบียดแต่โอ้ยโอ้ยตายตายตาย
เฮ้ยเบรกเบรกเบรก
เกือบ เกือบแล้วเอาเอาเบรกเอาค่อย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 เออค่อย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 
เฮ้ยกูมองไม่เห็นเลยเฮ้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 ย
เอ้ยกูโอ้โหเออเออ ไอ้ไหนล่วงไปแล้วเราเราจะไม่เป็นแบบพี่ไนท์
รอด้วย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 
เอ้ายิงรอดอีกเหรอ กูนึกมึงแตกไปแล้วไอ้เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนลอยลอยไหนลอยไหนไอ้ไหนนะ
รอด้วย ไม่ทันแล้วก็ล่วงแล้วกูล่วง
โอ้โหน่าเสียดายเป็นเรื่องน่าเสียดายแต่ไม่ทันเอ้ยเราก็เบรกเราก็เบรกเบรกเบรกด้วยเราเบรกด้วยซ้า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 ยเออดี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 
เออ
ดีดีไอ้ไอ้ก้อน
ไปมุดห่วงยัง
ไอ้ก้อนเฮ้ยเอาว่ะเราไม่มีเทคนิคว่ามุดมุดห่วงยางเลยเหรอเรือปกติทำไม่ได้เนี่ยต้องเรือคว่ำเท่านั้นนะ
เออ
ลงเลยลงเลย
ต้อง ต้องเรือคว่ำเท่านั้นนะเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบเฮ้ยค่อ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 ยเราเราดีแล้วตรงนี้เราดีแล้วค่อยค่อยค่อย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ยาวตรงนี้เร็วนะตรงนี้เร็วนะ
สวย
โอ้โหเร็วทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราคุยกันก่อนเราคุยกันก่อนตรงนี้เดี๋ยวลงไปลงไปแล้วเลี้ยวขวานะโอเคโอเคไปไป
เบรกเบรกเบรกค่อยๆค่อยๆชะลอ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 
ค่อยค่อยค่อยช้าช้าช้าชะลอชะลอค่อยค่อยพายทีทีละนิดเอ้ยค่อยค่อยไอ้ใครใครตะวัดใหญ่เลยวะ
ไม่ไม่กูกูจะแบบ
อ๋อโอเคโอเค
หันหัวหัวเออ
โอเคเออไอ้ก้อนได้อย่างงี้โอ้โหอันนี้ต้องล็อกขอบใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นตรงนี้ค่อยๆล็อกขอบนะล็อกเฮ้ยกูมองไม่เห็น
จะกลับไม่กลับเรายังไม่กลับไปทางเดิม
เบียดเบียดเบียดซ้ายไปเบียดซ้ายไป
เออเออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออค่อยดีเอ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โหแม่งโอ้โหค่อยค่อยค่อยๆตรงนี้เลี้ยวยังไงวะ เลี้ยวยังไงวะเออถูกแล้วถูกแล้วถูกทางแล้ว
ให้
โว้
ถูกทาง
อ้อมอ้อมเอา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 สายต้นไม้เออสวยสวย
เอาซ้ายต้นไม้โอเคแล้วก็พายขวาเออเออนั่นแหละนั่นแหละค่อยค่อยค่อยๆไปทีละฝั่ง
ตลกตลก
ไอ้เหี้ยเรือเรือความเราแม่งเราแม่งอยู่ไกลไว้ก่อนเรือความแม่งดีวะ
มาไกลนะมาไกลนะ
เออเรือที่ดีที่สุดแม่งเรือความนี่แหละไอ้เหี้ยเรืออื่นทำไม่ได้หรอกมุดห่วงยางเหี้ยเรือความทำได้ เฮ้ย checkpoint แล้ว
เฮ้ย checkpoint
ปาดปาดซ้ายเลยปาดซ้ายโอ้โหเหมือนเกิดใหม่